สวัสดีครับยามค่ำคืนวันที่ 7 มกราคมนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกข่าวที่ไม่ค่อยดีแก่แฟนคลับนะครับเพราะว่าช่องคลับซ่าเนี่ยโดน strike เรื่องลิขสิทธิ์ไป 4 ครั้ง ภายในรอบ 2 วันนะครับ เมื่อเราโดน strike copyright strike ตั้งแต่ 3 ครั้งภายในช่องจะปิดตัวลงหลังจากครบ 3 ครั้งนี่ 7 วัน นะครับ วันนี้ก็ วันที่ 7 7 วันก็ 13 ที่เขาแจ้งมาคือวันที่ 13 นะช่องจะปิดตัวลงนะช่องคลับซ่านะครับ ลุงก็แอบไปเปิดช่องใหม่ <laughs> แล้วตอนนี้ก็เปิดรับ donate นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงแล้วก็ได้สมทบ ซื้อ นิยายเนาะเล่มใหม่ๆมาอ่านนะครับตอนนี้ก็มีอยู่2ท่านที่ donate มาให้ทางช่องของเรานะครับ ก็มีคุณ แท็กทีมไทยออโตแม็ก donate มา200 บาท แล้วก็คุณภูนะครับให้น้องสาวในเมืองไทยนี่โอนมาให้ไม่ใช่โอนเขาเรียกอะไร donate ให้ลุง200 บาทนะครับก็ไม่ต้องเยอะนะครับขอบคุณนะครับ ใครจะ donate ก็พร้อมเพย์นะ พร้อมเพย์ 0801047799 อีกครั้งหนึ่งพร้อมเพย์ 0801047799 KTB พาคินนะครับ แมวดื้อกับหมา หมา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  หมา หมาเง่า <laughs> ภาษาเหนือห้องหมาเง่า แมวดื้อกับหมาเง่าตอนที่86อดีตเมียของตัวข้าเนี่ยก็คือตัวปัญหา เห็นชัดว่าเยี่ยหวังซีถูกเขาพูดจนถึงกับอึ้งไปแต่กลับไม่โมโหหลังจากระงับอารมณ์ครู่หนึ่งจึงเอ่ยว่าเจ้าเข้าใจผิดแล้วข้าไม่ได้อยากตามเจ้าแต่ได้รับคำสั่งจากท่านประมุขให้มาซื้อของเสียหนึ่งจากหอเซียนหยวนกลับไปโมรางกชูวันหนิงฟังถึงตรงนี้ก็สบตากันแวบหนึ่งเทพสัตราหรือนั้นคงซื่อแกว่งป้ายสุราดินเผาในมือสีหน้ามืดมนกว่าเดิมท่านพ่อจะซื้อของต้องรบกวนเจ้าทำไมหรือว่าข้าไม่มีมือไม่มีเท้าทำแทนเขาไม่ได้หรือ อาซื่อข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้นใครให้เจ้าเรียกข้าเช่นนี้ดวงตาหนานกงซื่อลุกวาบคุณช้าเยี่ยอย่าคิดว่าท่านพ่อตาบอดให้ความสนิทใกล้ชิดกับเจ้าเจ้ากำเริบเสิบสารต่อหน้าข้าได้หรือเจ้าไม่รู้สึกสะอิดสะเอียนหรือข้าริขานเจ้าเช่นนี้เป็นความประสงค์ของท่านประมุขหากเจ้ารังเกียจก็บอกกับเขาเถอะเยี่ยวังซีเงียบไปครู่หนึ่ง โกรธข้าไปจะมีความประโยชน์อะไร อย่าเอาท่านพ่อมาข่มข้าหนานกงซื่อสูดลมหายใจระงับเพลิงโทสะของตนลงเล็กน้อยดวงตาดำสนิทแผ่ประกายเย็นเยียบคล้ายจันทร์สีเงินลอยสูงควันสัญญาณศึกอบอวน คุณชายเยี่ยเขาคล้ายลากหางเสียงยาวเป็นพิเศษยามเอ่ยชื่อนี้ท่านพ่อเจ้าเรียกข้าว่าอาซื่อคงเพราะเขาเข้าใจสถานะของเจ้าในสำนักผิดไปแต่ตัวเจ้าควรจะรู้จักเจียมตนสักหน่อยจะเห็นว่าได้หน้าสามส่วนก็จะลำพองใจรู้ไว้ด้วยว่าถึงเจ้าได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจถือกำเนิดที่นี่เจ้าก็เทียบชั้นกับข้าไม่ได้ใบหน้าดังวิญญูชนของเยียวังซีสาดประกายหม่นวุบหนึ่งขนตาดกหนาของเขาหลุบลงเอ่ยอย่างสงบนิ่งประมุขน้อยกล่าวถูกแต่ผู้ไซเยี่ยไม่เคยคิดจะเทียบเทียมกับประมุขน้อยการเปลี่ยนคำเรียกทำให้หนานกงซื่อพอใจขึ้นเล็กน้อยเขายกป้านสุราขึ้นกรอกสุราเฉาจิวรสร้อนแรงใส่ปากอึกๆแต่กลับไม่เมามายซ้ำยังจ้องเยี่ยหวังซีครึ่งก่อนจะเค้นเสียงออกจมูกโบกมือพลางเอ่ยว่าคิดว่าเจ้าต้องไม่กล้าเจ้าดูสภาพตนเองตอนนี้สิที่ไหนจะเป็น เขาพลันตระหนักได้ว่าที่นี่คนป่ามากปากมากคนมากปากมาก ตนเกือบหลุดคำพูดที่ไม่ควรกล่าวออกไปจึงเม้มริมฝีปากทันทีไม่พูดอะไร เก้าอี้เวลาหมุนมันดังออดแอดออดแอดไม่รู้มันได้ยินในไมค์เปล่า เก้าอี้เก่าทางด้านเยี่ยวังซีทั้งที่ถูกสบประมาทเช่นนี้แต่เขายังคงหลุบตาไม่มีผู้ใดมองเห็นว่าในดวงตาของเขาเป็นความเดือดดาลหรือความอัปยศกันแน่เขาเพียงแสดงสีหน้าสงบนิ่งอ่อนโยนต่อหน้าทุกคนห้าวหาญสามส่วนสำรวมเจ็ดส่วนชั่วขณะนั้นบรรยากาศกระอักกระอ่วนอย่างยิ่งหนานกงซื่อเหลียวมองซ้ายมองขวาด้วยความอึกอักคู่หนึ่งสายตาเลื่อนไปตกบนร่างสตรีด้านหลังเยี่ยวังซีเขากระแอมที่หนึ่งคล้ายกบเกลือที่เมื่อครู่เกือบจะทำพลาดไปพยักพเยิดไปทางสตรีผู้นั้นพลางถามเยี่ยหวังสีว่าเจ้าช่วยไหวหรือ เดิมนางเป็นคนที่ใดที่มาไม่ชัดแจ้งอย่าเที่ยวช่วยส่งเดช ไม่เป็นไรประมูลมาจากหอเซียหยวนหนานกงซื่อไม่ได้สนใจการประมูลของหอเซียนหยวนทั้งมิได้สิ้นเปลืองความคิดที่จะถามแต่ครั้งได้ยินว่าซ่งชิวถงเป็นสิ่งที่ประมูลมาก็อดตกใจไม่ได้สายตาที่เดิมเกียจคร้านพลันสาดประกายคมปรับจับจ้องไปหน้าซ่งทิวถงผ่านไปผู้ใหญ่จึงเอ่ยว่าของสิ่งนี้คือกระดูกทาสหรือว่าเบาะคนงามกระดูกผีเสื้อในดินแดนฝึกบำเพ็ญมีคนสองประเภทที่สามารถซื้อขายได้อย่างเปิดเผยนอกจากเบาะคนงามกระดูกผีเสื้อแล้วก็คือกระดูกทาส กระดูกทาสคือทายาทกำเนิดจากเผ่ามนุษย์กับปีศาจเนื่องจากผู้คนหวั่นเกรงสายเลือดปีศาจของเผ่าพันธุ์นี้หากสังเกตเห็นก็จะทำลายแก่นปราณและสะกดตราธาตุไว้ที่กระดูกสะบักของพวกเขาทำให้พวกเขากลายเป็นข้ารับใช้ โหดร้ายเนาะเพียงแต่ราคากระดูกธาตุไม่สูงนักทั้งไม่ได้หายากแต่อย่างใดโดยทั่วไปทำหน้าที่ยกชารินน้ำในสำนักใหญ่หรือไม่ก็ถูกพ่อค้าร่ำรวยและผู้มีอำนาจซื้อตัวกลับไปเล่นที่บ้านในเมื่อเป็นสินค้าของหอเซียนหยวนคงไม่ใช่สิ่งของประเภทนี้ดังคาดเยี่ยหวังซีเอ่ยว่าเป็นเบาะคนงามกระดูกผีเสื้อนั้นกงซื่อสนใจขึ้นมาทันทีอ้อมผ่านเยี่ยหวังชีไปยังเบื้องหน้าส่งชิวถงเดินวนรอบตัวนางคล้ายกำลังตรวจสอบสินค้าจากนั้นก็นิ้วหน้าเอ่ยว่าของสิ่งนี้เหตุใดค้าพิการสินค้ามีตำหนิ นางได้รับบาดเจ็บขณะถูกจับทายาแล้วยังไม่หายดีเยี่ยหวังซีเงียบไปครู่หนึ่งนั้นเราจึงเดินทางได้ไม่ไกลคิดพักแรมที่นี่สักคืนหนึ่งนั้นกงซื่อไม่มีท่าทีตอบรับหรือปฏิเสธเขาหลีตาลงพลันโน้มตัวไปสูดดมข้างลำคอของซ่งชิวถงราวกับหมาป่า ประมาณนี้ซ่งซิวถงตกใจการกระทำที่เหมือนคนบ้าตัณหาของเขาจนหน้าถอดสีกระชับ ถูกแล้วเนาะ กระชับสาบเสื้อแน่นตัวสั่นเทิมแทบประคองกายไม่อยู่ดมกลิ่นดมแล้วกลิ่นก็ไม่ต่างจากคนทั่วไปเขาถูจมูกก่อนจะจามออกมาซ้ำยังมีแก่นแป้งชาติอะชิว นานกงซื่อโบกมือถามเรื่อยเปื่อยซื้อมาเท่าใด5,000 หมื่นตำลึงเงินหรือตำลึงทองนานกงซื่อพลันเบิกตากว้างเยี่ยหวังซีเจ้ามันบ้า5,000 หมื่นตำลึงทองเจ้ารู้หรือไม่ว่ามันมากพอที่จะล้อมหินลับมีดชั้นยอดได้ตั้งเท่าใดเอาไปซื้อสตรีกลับมาให้ข้าหรือบัตรซบเจ้าเห็นเงินสำนักหรูเฟิงข้าไม่ใช่เงินหรือข้าไม่ได้ใช้เงินของสำนักเยี่ยหวังซีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยต่อและไม่ได้ซื้อให้เจ้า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 เพลิงโทสะที่เพิ่งลดลงโหมกระพือขึ้นมาอีกครั้งหนานกงซื่อพลันเปลี่ยนสีหน้าเจ้ามันประเสริฐนักจากนั้นก็หันไปจ้องซ่งชิวทงยิ่งมองก็ยิ่งขัดลูกตาโดยเฉพาะผ้าโปร่งปิดบังใบหน้าเอาไว้มองอย่างไรก็เสียอารมณ์จึงออกคำสั่งเจ้าเจ้าเอาผ้าคีริ้วบนหน้านั้นออกซะ ซ่งซีถงหวาดกลัวกำแขนเสื้อของเยี่ยหวังซีแน่นหดตัวไปด้านหลังเขาเล็กน้อยน้ำเสียงน่าสงสารอย่างยิ่งคุณชายเยี่ยข้าไม่อยาก เยี่ยหวังซีร่างสูงโปร่งไม่ได้สูงใหญ่กำยำเหมือนหนานกงซื่อทว่าขณะเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยมองหนานกงซื่อกลับไม่มีความหวั่นเกรงแม้แต่น้อยในเมื่อนางไม่ยินยอมประมุขน้อยก็อย่าฝืนใจนางเลยพูดพร่ำน่ารำคาญนางคือคนที่เจ้าช่วยออกมาเช่นนั้นก็เท่ากับติดค้างหนี้ชีวิตกับสำนักหรูเฟิงข้าต้องฟังคำสั่งข้าถอดออกมา นางคือคนที่ข้าช่วยตั้งแต่ข้าช่วยนางมาก็เกินอิสรภาพให้นางแล้วเยี่ยหวังซีกราบประมุขน้อยโปรดอย่าฝืนใจคนเยี่ยหวังซีเก่งนักนะหนานกงซื่อโกรธจนทุบกรอบประตูดังลั่นเห็นข้าเป็นอะไรไปวันนี้ข้าไม่จบกับเจ้าแน่ข้าบอกให้นางถอดนางก็ต้องถอดผ้าปิดหน้าแล้วพวกเจ้าก็อยู่ที่นี้ได้หากไม่ถอดก็ใส่หัวปัดซบของเจ้าไปสาเยี่ยหวังซีถอนหายใจเบาจนไม่อาจสังเกตหันไปซ่งจือถงว่าเราไปกันเถอะ ไม่เพียงหนานกงซื่อที่อึ้งไปเวลานี้บนตัวเยี่ยหวังซีมีเทพสัตราไม่ว่าอย่างไรก็จะให้เขาจากไปในเช่นนี้ไม่ได้ชูวันหนิงเอ่ยทันทีไปขวางเอาไว้ ได้โมหรานเองกำลังคิดเช่นนี้แต่แล้วพลันชะงักอาจารย์ขวางและจะให้เขาอยู่ที่ไหนคนเขาก็ต้องพักผ่อนแบ่งห้องของเราให้เขาครึ่งหนึ่งอ๋อไม่รู้เพราะเหตุใดโมหรานพันมีท่าทีกระอักกระอ่วนนี่คงไม่ค่อยเหมาะชูวันหนิงเหลือบตาขึ้นเล็กน้อยว่าถามว่าทำไมมีบางเรื่องที่อาจารย์ไม่รู้เราสองคนอย่าอยู่ห้องเดียวกันกับเขาเป็นดีที่สุดทั้งเขาเองก็คงไม่ยินยอมเพราะเยี่ยหวังซีคนนี้ความจริงเขาเป็น ขณะกำลังจะพูดถึงจุดสำคัญพันยินนานกงเสื้อถีบโต๊ะพลิกคว่ำที่ชั้นล่างถ้วยชามตกแตกเกลื่อนพื้นซ้ำยังลากมานั่งมายกขาข้างหนึ่งวางบนนั้นเอ่ยอย่างเกรี้ยวกราดว่าใครอนุญาตให้เจ้าคิดจะไปก็ไปคิดแข่งข้อหรือกลับมาเดี๋ยวนี้ตอนนี้แม้กระทั่งเราผู้ที่ตามนั้นกงซื่อก็เริ่มกระอักกระอ่วนบ้างแล้วประมุขน้อยไม่ใช่ว่าท่านใจผู้อื่นรีบไสหัวไปหรอกหรือเย่หวังซีคล้ายคุ้นเคยความไร้เหตุผลของนานกงซื่อนานแล้วจึงแซงทำไม่ได้ยินเสียงคำรามข่มขู่ของเขา ตบไหล่ชงชิวทงเป็นในให้นางอย่าไปมองคนบ้าข้างหลังผู้นั้นเย่หวังซี เย่หวังชีเย่หวังชี เส้นเลือดเขียวตรงขมับของเย่หวังชีกระตุกในที่สุดก็ทนไม่ไหวหันหน้ากลับไปคาดไม่ถึงว่าจะเจอป้านสุราเคลี้ยงมาตรงหน้ารูม่านตาพลันหดลงเย่หวังซีกำลังจะเบี่ยงหลบจู่ๆเบื้องหน้ามีเงาขาววูบผ่านโอ้ย เสียงบอบบางร้องด้วยความเจ็บปวดทำให้ทุกคนในที่นั้นตกใจเย่หวังชีกับหนานกงซี่หน้าเผือดสีที่แท้ในชั่วพริบ ไม่ใช่เด็แท้ในชั่วประกายหินไฟ ทำไมเรื่องนี้เนี่ยชั่วประกายหินไฟคืออะไร ตอนจุดไม่ขีดเอาหินมาตีกันแล้วไฟน้ำแฟบเหรอไฟพุ่งไฟเขาเรียกไงไฟสว่างวาบใช่ไหมที่แท้ในชั่วประกายหินไฟช่องชิวทงพุ่งเข้ามาขวางหน้าเยี่ยหวังซี ซอโซ่หรือชอช้างแน่วันนี้ซอโซ่เหรอ ป้านสุราดินเผาหนักอึ้งนั้นกระแทกเข้าหน้าผากของนางอย่างจังโลหิตไหลกรอกทันทีมือขาวสั่นระริกทั้งสองของนางลูบคราบเลือดน้ำตาพลันล้นทะลักมาด้วยความเจ็บปวด อย่าแตะแผลให้ข้าดูแผลหน่อยข้าไม่เป็นไรคุณชายไม่บาดเจ็บก็พอเจ้าจะพูดก็พูดอย่าต้องขว้างปาสิ่งของเยี่ยวังซีสีหน้าอึมครึมเล็บมองหนานกงซื่อเป็นเชิงตำหนิจากนั้นหันไปเอ่ยกับผู้ติดตามของตนเอายารักษาบาดแผลมา คุณชายยารักษาบาดแผลพกมาล้วนใช้หมดแล้วผู้ติดตามเอ่ยเสียงเบาข้าจะออกไปซื้อให้เดี๋ยวนี้แหละร้านยาปิดละมั่งดึกแล้วหนานกงซื่อเองก็คิดว่าเรื่องจะเป็นเช่นนี้แม้จะฝืนนิ่งเฉยแต่ดวงตากับฉายแววละอายเขาปั้นหน้าบึ้งเอ่ยอย่างไม่เต็มปากว่า ข้ามีอาหลานเอาถุงยาข้ามาเยี่ยหวังซีขุ่นเคืองเม้มริมฝีปากไม่สนใจเขาหนานกงซื่อถือขวดยาค้างไว้อยู่นานก็ยังเห็นเยี่ยหวังซีหันมามองตนแม้แต่น้อยเขาทำหน้าไม่ถูกยัดขวดยาใบเล็กให้ชงชื่อถงอย่างหยาบคายว่าเสียเลยเอาไปอยากใช้ก็ใช้ไป ซ่งชื่อถงราวกับกวางน้อยที่ตื่นตระหนกจนทำตัวไม่ถูกหันไปมองเยี่ยหวังซีอย่างเงอะงะเห็นเขาเอาแต่เงียบไม่ได้เอ่ยห้ามจึงรับยารักษาบาดแผลมาเป็นอันสงบเรื่องซ้ำยังค้อมศีรษะให้คนทำร้ายตนเอ่ยเสียงแผ่วขอบคุณคุณชายนานกง นานกงซื่อไม่คาดว่าแม่นางถูกตนเองทำให้หัวแตกยังเอ่ยขอบคุณตนออกมาได้เขาตะลึงงานจากนั้นพอได้สติก็โบกมือกระแอมอย่างขัดเขิน ไม่เป็นไรแม่นางคืนนี้พวกเยี่ยหวังซีได้พักแรมที่นี่ในที่สุด เรือนแรมแห่งนี้แสงเทียนเป็นจุดๆเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างดวงดาวพร่างพราวโมรานนั่งเอามือเท้าแก้มอยู่ข้างหน้าต่างค่อนข้างใจลอยนิดๆเกิดใหม่มาเกือบ2 ปีแล้วเรื่องราวมากมายเมินไปก็ต่างจากในชาติก่อนมากมองคนคนเดียวกันทำเรื่องไม่เหมือนเดิมก็เกิดความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกซ่งชิวถงเยี่ยหวังซีปู้กุย คนและสิ่งของคุ้นเคยเป็นที่สุดเมื่อชาติก่อนเหล่านี้ล้วนปรากฏขึ้นในชีวิตของเขาอีกครั้งตามเวลาที่ล่วงผ่านเพียงแต่ในชาตินี้เขาไม่มีทางแต่งซ่งชิวถงเป็นภรรยาอีกเด็ดขาดส่วนเยี่ยวังชีไม่นานคนคนนี้ก็จะลือนามไปทั่วโลกกลายเป็นยอดฝีมืออันดับสองของโลกบำเพ็ญเพียรรองจากชูวันหนิงยังมีผู้กุยพอนึกถึงดาบมั่วเตาที่เคยเคียงข้างตนเมื่อชาติก่อนในใจก็รู้สึกปั่นป่วนอาจารย์มีอะไรหรือยันนี้ท่านวาดตั้งครึ่งชั่วยามแล้วยังวาดไม่เสร็จอีกหรือใกล้จะเสร็จแล้วชูวันหนิงว่าปรางอาศัยแสงไฟเล็กๆค่อยๆจุ่มปลายพู่กันในหมึกสีชาติและแต้มไม่กี่ขีดสุดท้ายภาพมังกรทะยานที่ซับซ้อนอย่างยิ่งปรากฏขึ้นบนแผ่นกระดาษโมรานเข้ามาดูใกล้ๆนี่คืออะไรหรือค่ายอาคมมังกรเหินทะยาน มันใช้ทำอะไรหรืออาจารย์ตรวจหาร่องรอยอาคมทั้งใหญ่เล็กโดยรอบหากคนลึกลับผู้นั้นจะใช้เทพสัตราทดสอบแก่นวิญญาณจะต้องทิ้งร่องรอยไว้บนอาวุธไม่ว่าอาวุธนี้จะปรากฏขึ้นโดยบังเอิญหรือเป็นแผนการวางไว้อย่างแยบคายของเขาก็สามารถรู้ได้ในทันทีค่ายอาคมมังกรเหิน The Dragonfly อ้าวมีของดีเช่นนี้ด้วยเหตุอาจารย์ไม่ใช้ที่ห่อเซียนหยวนล่ะ หลังจากข้าปลุกข่ายอาคมมังกรเหินขึ้นมาแล้วเจ้าเห็นก็จะเข้าใจเห็นเพียงชูวันหนิงจิ้มปลายนิ้วลงไปสะกิดที่เกล็ดมังกรเกล็ดหนึ่งมังกรเหลืองตัวน้อยบนกระดาษพันเปล่งประกายสีทองลูกตาและหางเริ่มขยับอย่างมีชีวิตชีวาชูวันหนิงกล่าวว่าเจ้าคือมังกรตัวจริงหรือเสียงแหลมเล็กดังมาจากกระดาษใช่แล้วใช่แล้วข้าคือมังกรจริง จะรู้ได้อย่างไร มนุษย์เง่างมมนุษย์เง่างมเหตุใดจึงไม่เชื่อ หากเจ้าออกมาจากกระดาษได้ข้ายอมรับว่าเจ้าคือมังกรจริง มีอันใดยากเจ้ารอตัวข้าก่อน ประกายสีทองวูบผ่านมังกรน้อยหน้าเกรงขามขนาดเท่าฝ่ามือตัวหนึ่ง พุ่งออกจากกระดาษทันทีส่ายหัวสะบัดหางแยกเขี้ยวกลางกรงเล็บเหาะวนรอบชูวหนิงอย่างภาคภูมิใจรอบหนึ่งพลางร้องแหกปากก่อกวน ข้าคือมังกรยักษ์ตัวจริง ฮะ ข้าคือมังกรยักษ์ตัวจริง ข้ามีความลับเล็กๆมากมาย ความลับเล็กๆมากมาย ข้ามีความลับมากมาย แต่ไม่บอกเจ้าหรอก ไม่บอกหรอก ไม่บอกหรอก ไม่บอกเจ้าหรอก ในตาใสกระจ่างดุจทะเลสาบน้ำแข็งชูวันหนิงมองหนิวชิวน้อยตัวนั้นอย่างเย็นชา หนีชิวน้อยตัวนั้นอย่างเย็นชา ก่อนจะพลิกมือตะครุบตัวมันไว้บนโต๊ะเอ่ยกับโมราด้วยสีหน้าไร้อารมณ์เข้าใจแล้วหรือเข้าใจแล้วปล่อยข้าปล่อยข้าเจ้ามนุษย์โง่งมเจ้าทำหนวดของข้าพันกันหมดแล้วชูวันหนิงยกมือขึ้นจิ้มเกล็ดย้อนมันอย่างไม่เกรงใจเป็นเกล็ดสีแดงราวกับย้อมหลิดเกล็ดนั้นตวาดหุบปากไปทำงาน